นี่คือกองหลังทุกคนนะนี่คือกองหลัง
ดูประตู
ประตูโคตรเยอะ
ยิ่งกว่ากองหลัง
เยอะกว่ากองหลังอีกทุกคน
ไม่เป็นไร นี่ผมยั้งนะถ้าไม่ยั้งหักเลยเมื่อกี้ใบแดงเลยเนี่ย
สวัสดีครับโค้ชผมไม่ได้ซ้อม <laughs> ผมไม่ได้มาซ้อมเลยรู้สึกผิดมากครับน้องรู้สึกครับผมติดตามน้องมันนานมากใน TikTok ทุกคน ตัวจริงหล่อมากพี่ และแล้วนะฮะวันนี้ก็มาถึงแล้วทุกคนวันที่ผมจะได้มาซ้อมที่สนามกับเพื่อนๆทุกคนดูข้างหลังนี้เห็นปะ ทีมสีแดงทุกคน Online All Star ทุกคนใช่นี่คือการลงสนามซ้อมครั้งแรกของผมนะเพราะว่าผมไม่ได้มาเลยนะฮะเพราะว่าผมอยู่ไกลไงนะเขามีการซ้อมแล้ว3-4 สัปดาห์นะผมจะมาสัปดาห์แรกเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างทุกคนมารู้สึกผิดมากเลยนะแต่ว่าไม่เป็นไรมาใส่กล้องครับบัง โอ้อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
มาอ้อมด้วยนะครับสบายดี
เช่นกันครับรายเยอะด้วยครับบัง
คิดถึงมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คิดถึงมากวันนี้ได้เจอกันแล้วเดี๋ยว
วันนี้เดี๋ยวผมเฝ้าหลังให้
จัดไป
<laughs> ใส่กล้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จับมือหน่อยครับ <laughs> โอเค
ครับผมเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันครับบังโอ้โหทุกคน สวัสดีครับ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  โอ้ไม่เจอกัน สวัสดีมากครับ
สบายดีไหม
โอ้โหติดตาม เห็นแต่ในเฟซไม่ได้เจอตัวจริงนานมากเพราะว่า สวัสดีครับพี่หนึ่งสวัสดีครับโค้ชโอ้โห ผมไม่ได้ซ้อม <laughs> ผมไม่ได้มาซ้อมเลยรู้สึกผิดมากครับ
สบายดีนะครับ
สวัสดีครับ โอ้โห
โอเค
นี่เริ่มกันยังครับ
ยังกำลัง
กำลัง warm
ใช่กำลัง warm เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้า
ได้ครับเดี๋ยวผมตามมานะครับสวัสดีครับพี่บอส สวัสดีครับพี่โอสวัสดีครับสวัสดีครับยาซินทำไมตัดทรงเนี่ย
ยกน้อยตัวจุกบปลอ
กูก็เหมือนกันหยอกหยอกหยอกเชี่ยยาซินเยาซินจริงจังไงทำไมตัดทรงเนี่ย
ผมอะตัดพยายามไม่ให้เดี๋ยวนี้สาวจีบผมเยอะผมเหนื่อย
โอ้
ผมก็เลยแบบว่าตัด คือผมก็เลยโกนกะไม่เอาไม่รอทีนี้เยอะขึ้น2 เท่าเขาว่าวินดีเซลเขาบอก
ขี้มูยพยาซีนเลย
เขาบอกวินดีเซลผมก็ใครว่าวินดีเซลไปดูอ๋อ Fast Furious
อ๋อ นึกว่าเพิ่งกลับจากอุมเราะห์
เครียด
เดี๋ยวผมไปใส่รองเท้าเดี๋ยวทุกคนสายแล้วพี่บอสนะฮะทุกคนติดตามได้บอสสุพจน์ใช่ไหมพี่ช่องชื่อช่องพี่อ่ะอ่านอย่างนั้นไหมพี่
ใช่บอสสุพจน์ยืนหลังเต็มตัวแล้วนะ
เฮ้ยพี่เขายืนหลังมาช่วยหลังนะทุกคน
กลางรับ
ผมจะได้ยืนข้างๆสนาม พี่โอครับพี่โอครับสักลูกครับ ปุ๊บ กูว่าแล้วปุ๊บ โอ้ เราโม้ไว้เยอะ แล้วทำไม่ได้อ่ะ
โอ้ยถ่ายอีกแล้วถ่ายมาอีกแล้วโอ้โห มีหลักฐานด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเรามาฟังโค้ชทุกคน
โอเคครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวจะลงเรื่องของ detail เรื่องแท็กติกมากขึ้นว่าเราจะเล่นแผนไหนเวลาเล่นเกมรับเล่นยังไงเกมรุกเล่นยังไงนะครับก็เท่าไหนเท่านั้นนะครับมาวันนี้ก็ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นจริงๆก็เดี๋ยวค่อยๆปรับกันเกมรับเกมรุกเล่นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยว เริ่ม warm ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดแต่ละ
วันนี้อานนท์ไม่มา
ทุกคนครับอย่าลืมนะฮะว่าแผลผมยังอยู่นะยังเจ็บอยู่นะไม่เป็นไรสบายมากทุกคนเดี๋ยวให้เก็บบรรยากาศเรื่อยๆทุกคน รองเท้าเล็กไป
รองเท้าวุ้นเหรอ
เมื่อไหร่ 42ค่ายไหนจะส่งรองเท้ามาติดต่อมาทุกคนสปอนเซอร์มา
เอ้า
เท้ามันเล็ก ใช่ต้องมีสปอนเซอร์เข้าใหม่ทุกคนนะใครจะส่งสตั๊ดมาทุกคนต่อมาได้ นี่ขายของ
ครบแล้วเป็นไง
สี่เอง มาดิคนนึง
มานี่คนหนึ่ง
มานี่คนนึงมานี่คนนึง พอดีพอดีพอดี
โค้ชทีนี้
จับ 10
บาท10ครับ ไปคนเดียวไม่ครบอ่ะ
จับ3
เหมือนบังรู้อะเหมือนบังรู้อะ เอาคนนี้จับ3แน่นอน3จริง
แล้วมาสอง
คนไหนคนไหนคนไหน
อีกคนอีกคน
7คน7
ยังชี้สมองอยู่เลย
อะไรนี่
อะไรไปไหน
สวัสดีครับพี่โอมะระซิ่งทุกคนสวัสดีครับเป็นไงบ้างพี่ผมเห็นพี่ไปกินมะระบ่อยมากเลยชอบครับ
ชอบอร่อยอร่อย
อร่อยครับ
เพิ่มพลังเพิ่มพลัง
จริงเหรอพี่
ใช่ครับ
ผมเป็นคนไม่กินผักไงนะ
เอาละครับวันนั้นผมต้องไม่กินแล้วเพราะว่าพี่พลังดีแล้วมาก
อ๋อคือไม่ต้องกินแล้วนะ
เลิกกินครับเลิกกินแล้ว
เลิกกินรอบนี้พี่เล่นตำแหน่งไหนพี่
ปีกขวาเหมือนเดิม
ปีกขวาเหมือนเดิมพี่เขาผมยกให้เป็นนักเตะที่วิ่งเร็วสุดในทีมจริง ก่อนเกมนะในห้องแต่งตัวกินมะระทุกคน ผมนี่แบบพี่ ผมนึกถึงป๊อปอายทุกคนจริง
พอลงสนามปุ๊บ
ดีดดีดผมไม่รู้ว่าในมะระมันมีมาซ่อนอยู่หรือเปล่า
ไม่มีแต่มาละ
มะระเฉยๆโค้ชเรียกกันทุกคน
มาลุยต่อครับ
นี่โค้ชจะแบ่งทีมทุกคน ซีซั่นแรกนะยาซินฟลุกนะยาซินโชคดีที่มียืนคู่ผมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวซีซั่นนี้เราก็ต้องยืนคู่ด้วยกันอีกแต่ซีซั่นแรกอ่ะผมมาเจ็บต้นขาแต่พอมีเขาช่วยอยู่แล้วดูซีซั่นนี้ถ้าต่างคนต่างสมบูรณ์น่าจะทำได้ดีกว่านี้
ซีซั่นแรกนะถ้าผมไม่ช่วยนะลำบากนะ
โอ้ถ้าผมไม่ช่วยเขาก็ลำบาก
มันต้องคู่กันไงต้องคู่กันกำแพงแดนใต้ทุกคน
ไอ้นาดาลาออกแล้ว
เอาไม่ดี นี่คือกองหลังทุกคนนะนี่คือกองหลัง
ดูประตู
โคตรเยอะ
ยิ่งกว่ากองหลัง
เยอะกว่ากองหลังอีกทุกคนคนที่ลงจริงน่าจะมีแค่อาเบะกับบังตินะ
คราวนี้นะครับสีแดงเล่นกับสีแดงในกรอบคราวนี้ยังไม่มีประตูแต่ว่าเป็น small game ก็เล่นด้วยกันสีแดงก็เล่นด้วยกันคือเกมรับก็เล่นกับเกมรับเกมลุกก็เล่นกับเกมลุกไม่เกิน2จังหวะ
ยาซีนพอเล่นไม่ได้แล้วทำเป็นเจ็บเลยนะ ยาซีนเจ็บทุกคน
ครับไปเลยไปเลยบอลเข้าไปเล่นก่อนนะ
เข้าใจไม่ตั้งใจฟุตบอล
โดนอะไรตรงไหน
นี่ไงโดนปุ่มสตาร์ทพี่ พลาสติกหรือว่า
นี่ผมยั้งนะครับทุกคนถ้าไม่ยั้งหัก
โอ้โห ไม่เป็นไรฟุตบอล
นี่ผมยั้งนะถ้าไม่ยั้งหักเลยเมื่อกี้
ใบแดงเลยเนี่ย
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับอันนี้ซ้อมวันแรกเลยไหมนี่
วันแรกเลยครับ
ไหวไหมเนี่ย
ไม่น่าไหวแล้วซีซั่นนี้พี่ต้องมาช่วยนะ
เดี๋ยวช่วยอุ้มออกสนาม
วันก่อนมันไปเหลียงนะพี่
ใช่เนี่ยเดี๋ยวรอบต่อไปเนี่ยใบแดงเลย
ใบแดงนะ ตอนนี้เราซ้อมเสร็จแล้วทุกคนเหนื่อยมากนะฮะเราจะเอาเสื้อปัตตานีไปฝากโค้ชหน่อยโค้ชเขาขอมาสวัสดีครับโค้ช เสื้อ นี่เสื้อปัตตานี อ๋อโค้ชมีเสื้อเหมือนกันโค้ชมีเสื้อเหมือนกันแลกเสื้อกันแลกเสื้อกันทุกคน นี่
โคตรสวย
ชื่อลูกศิษย์โค้ชครับเล่นไอดอลลีกจนได้ไปทำคอนเทนต์กับปัตตานี
โอ้โห
นี่
นี่
สุดยอด
ร้านมีชื่อด้วย
อันนี้เป็นเสื้อของ academy ของโค้ชนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับแต่ว่าอันนี้ทำใหม่แต่ว่าเป็นของผมเอง
นี่ดูข้างหน้าหน่อยครับนี่ทุกคนโค้ชโบ๊ท academy
นี่
ใครมีลูกๆหลานๆเนี่ยจะเรียนฟุตบอลแนะนำเลยนะครับติดตามได้ทาง IG ไหมครับ
ใช่ IG Facebook TikTok ชื่อเดียวกันเลยครับโค้ชโบ๊ท
เดี๋ยวขึ้นให้โอเคครับ
โอเค
นี่ครับโค้ช
โอ้อันนี้สวยมากครับดูดินี่มีลายเซ็นด้วย
อันนี้รกหน่อยนะครับ
สวยสวยสวยครับโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับโค้ช
ถ่ายรูปปะ
ได้ครับ
ขอถ่ายรูป
นี่ครับ
อันนี้ผู้
ซินนี่ผู้บริหารปัตตานี FC นี่
อันนี้ผู้บริหารของปัตตานี
ไม่เอามาฝากโค้ช
เขาให้คุมการตลาดแล้ว
อ๋อลืมครับลืมขอบคุณมากครับโค้ช ลืม น้องคุณสุดครับ นี่ ผมติดตามน้องมันนานมากใน TikTok ทุกคน ตัวจริงหล่อมากพี่หล่อได้ใครครับ
ก็ต้องได้ผม
ได้พ่อใช่ไหม
เหมือนไหม
เหมือน
ลองหันไปดูแม่
<laughs> เหมือนใครเหมือนแม่
เหมือนแม่
เหมือนแม่น่ารักมากเดี๋ยวผมถ่ายบุมอะไรกับน้องหน่อยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ไปเดี๋ยวได้พี่เรียบร้อยนะฮะสำหรับวันแรกครับทุกคนวันนี้รู้สึกว่าเราเล่นได้ยังไม่เต็มที่ส่วนตัวผมนะเพราะว่าผมยังเจ็บจังหวะที่แบบต้องปะทะถ้าเห็นดีๆถ้าดูจากคลิปนะผมจะไม่เข้าเลยเพราะว่ากลัวมันจะเจ็บเพิ่มนะครับแต่ก็ถือว่าไปด้วยดีทุกคนอีกอย่างวันนี้คนมาน้อยด้วยยังขาดอีกหลายคนเลยพี่เนทเองก็ไม่มาเพราะว่าวันนี้มันตรงกับวันแข่งไอดอลลีกรอบเพลย์ออฟไงพี่เนทต้องไปจัดการที่นู่นก็เลยทำให้แบบมีน้อยครับวันนี้ทุกคนโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะต้องไปกลับที่พักแล้วก็ไปนอนแล้วก็ผมต้องไปหาซื้อมอไซค์ด้วยเพราะว่าผมอยู่กรุงเทพยาวไง 2-3 เดือนไงผมก็ต้องหามอไซค์สักคันหนึ่งรถยนต์มีแล้วใช่ไหมก็คือสลับกันไปเรื่อยๆแหละรถของแบกก่อนนะใช่ก็ขอบคุณอีกครั้งนึงแล้วกันสำหรับสปอนเซอร์ของเรานะฮะอย่างแรกก็คือ TG Car Rental นะฮะรถเช่ากรุงเทพนะฮะมาเที่ยวกรุงเทพอยากได้รถดีๆสักคันนะฮะไว้เช่าไว้ขับในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดก็ติดต่อได้นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางไว้นะฮะแล้วก็จะมีเป็นสินธรสเต็กเฮาส์ด้วยนะทุกคนที่ศรีนครินทร์นะฮะทุกคนก็มีหลากหลายทุกคนบุฟเฟ่อะไรเงี้ยก็ลองไปกินกันได้นะฮะทุกคนแล้วก็มีเป็นวังทะเลเผานะฮะที่นราธิวาสนะฮะใครที่จะมาเที่ยวนราธิวาสก็อย่าลืมแวะครัววังทะเลเผานะฮะประมาณนี้คลิปนี้เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะทุกคนผมต้องไปหายิมด้วยไปหายิมเพื่อที่จะฟิตร่างกายตลอดช่วงเวลาที่อยู่กรุงเทพต้องมีอีกหลายอย่างนะทุกคนคือการเป็นนักบอลไอดอลลีกมันไม่ใช่แค่นี้ยังมีอีกหลายอย่างรอดูคลิปต่อไปนะครับไป คู่ที่ผมอยากได้มีเขาเอาไปแล้วทุกคนแล้วมันมีอยู่คู่เดียว พี่ไปแล้วพี่คู่นี้พี่
ใช่ครับ
โอ้น้องเขาเอาไปแล้ว
คุณปีศาจใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับโอ้
อ๋อที่เล่นไอดอลลีกครั้งที่แล้วโอเคผมติดตามอยู่ครับถ่ายผมเข้ามาคุยได้ไหมครับโอเค
ใช่ครับโอ้ โอ้ ได้ ได้ได้ครับแล้วพี่เป็นทีมงานที่นี่
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมดูแลเรื่อง influ แล้วก็ดูนักกีฬาอยู่พอดี
ดีครับ โอ้
ผมมาดูของที่นี่ครับขออนุญาต ให้ของได้ใช่ไหมครับ
ได้ยินดีมากครับพี่โอ้โหทุกคน
โอเคโอเค เดี๋ยวซีอยู่ด้านโน้น